เฮ้ยนั่น
เออเอากูเห็นมา
เอ๊ะ
แต่แต่ก็มึงได้ไม่เห็นนะ
อะไร
กูเห็นเนี่ย
โอ้เห็นเห็นตัว <laughs> ตัวไปเห็นเลย ตัวอะไรได้เรา วันนี้มางาน มาทีมงาน ไป ทีมงานมอเตอร์ครอส อย่าจะไปทำยี ถ้าระยองก็ไปทำยี แต่นี่อยู่อยู่บึก ทำยีปี้
ช่วยรับตา
แล้วโจ้จ้า
ถึงจากมิ้นไฟไม้นี่วันนี้
จังอ๋อโจ้โจ้โจ้จังช้ามั้งโจ้จังช้ามั้ง
ได้จ้าไปไหนล่ะ
ช้าช้าอยู่หนูช้าว่าโจ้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 
จ้าไปองค์ที่
วันนี้มางานว่าที่ฮัจญี มุสตอฟา แห่งบ้านปึก ปึกฮิ แต่ระยองฮิ ถ้า ถ้ากองคานกับอี ไหนอ่ะอ๋ออันนี้ของเจ้าภาพ ไหนอ่ะ ทำไมทำไมเหลืองโมโมยังอ่ะ
อย่างตัวอย่างตายดี
ตัวตัวอย่างเลย อ่าแล้วก็ไปตัดสายนั่นเราเลยนั่น ฮะ
เออ
อ่ะ อดเลยเราคนนั้น
ท่านท่านยกข้าวที่ท่าน นำนำมาบ้างนำ